วันพุธที่ 23 มีนาคม 2022 หัวข้อการจัดเตรียมปัสกา ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 และข้อที่ 13 กล่าวว่า พอถึงวันกินขนมปังไร้เชื้อเมื่อเขาต้องฆ่าลูกแกะสำหรับปัสกา พระองค์ทรงใช้เปโตรและยอห์นไป สั่งเขาว่า จงไปจัดเตรียมปัสกาให้พวกเรารับประทาน เขาทั้งสองจึงไปและพบเหมือนอย่างที่พระองค์ตรัสกับเขา แล้วก็จัดเตรียมปัสกาไว้พร้อม พระเยซูทรงส่งเปโตรกับยอห์นไปจัดเตรียมอาหารในเทศกาลปัสกา การจัดเตรียมนี้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง อันดับแรกเขาต้องหาสถานที่รับประทานอาหารมื้อพิเศษนี้ เพราะเขาอยู่ห่างไกลจากบ้าน พระเยซูทรงดูแลเรื่องนั้นแล้ว เขาต้องมองหาสถานที่ซื้ออาหารและเหล้าองุ่น และเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องเช่นกัน แน่นอนเขาได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ที่เขาเดินทางไปเยี่ยม แต่ที่สำคัญที่สุดเขาต้องมองหาแกะปัสกา และถวายเป็นเครื่องบูชาที่พระวิหาร เพราะอะไร เพราะแกะเป็นสิ่งที่เตือนให้เราระลึกถึงวิธีการที่พระเจ้าทรงช่วยกู้คนอิสราเอลให้รอดพ้นจากความตาย ดูอพยพบทที่ 12 แกะยังเป็นการบอกให้ทราบล่วงหน้าเกี่ยวกับการถวายเครื่องบูชาของพระเยซูเอง ในฐานะพระเมสสโปดกแท้ของพระเจ้า ซึ่งความตายของพระองค์จะช่วยเราทั้งหลายให้รอด แม้พวกสาวกนึกไม่ถึง ตอนนั้นพระเยซูก็กำลังจัดเตรียมปัสกาของพระองค์เอง ซึ่งเป็นปัสกาที่พระองค์จะใช้เพื่อช่วยคนทั้งโลกให้รอดพ้นจากอำนาจของความตายและความชั่วเช่นกัน พระโลหิตของพระองค์คือความปลอดภัยของเรา และการเป็นขึ้นมาของพระองค์ให้ชีวิตกับเราตลอดนิรันดร์ คำอธิษฐาน พระเมสสโปดกของพระเจ้า พระโลหิตของพระองค์คือความปลอดภัยของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ อาเมน